แพ็คเพชรไม่พอกันใช่ไหม ถ้าคุณอยากได้แพ็คเพชรเพิ่มในการเอาไปกระหน่ำกดกาชากัน ตอนนี้ Mellotopup มีบริการเติมเกม Zenless Zone Zero แล้ว บริการเติมแบบ UID แพ็คถูกเติมไว ปลอดภัย หากใครสนใจก็แอดไลน์หรือทักไปทางเพจได้เลย สามารถไปใช้บริการกันได้แล้วนะครับ ตัวละครใหม่สาย Anomaly ที่จะเข้ามาเปลี่ยนความคิดผมว่า เอ๊ะ ไม่ชอบเล่น Anomaly เลย แต่ตอนนี้ชอบเล่นแหละครับ ชอบเล่น Anomaly เหรอ ไม่ครับ ชอบเจนนี่แหละ ไม่ต้องถามว่าตัวนี้โหดแค่ไหน ไปเปิดเลยดีกว่า มันจะเป็นยังไงกันมารับชมกันในเจน Character Guide เจนเนี่ยเป็นตัวกายภาพสาย Anomaly ฉะนั้น Anomaly ที่ติดมาเนี่ยก็คือจู่โจมหรือ Assault นั่นเอง ซึ่งถ้าใครไม่เคยศึกษาเรื่อง Anomaly เนี่ย คุณอาจจะยังไม่รู้ว่า Assault เนี่ยเป็น Anomaly ที่มีตัวคูณเยอะที่สุด ถ้าไม่ได้นับตัวคูณช็อคระเบิดจนแบบว่าหมดระยะเวลาหรือพวก Anomaly Ether ที่ทำ damage TT จนหมดระยะเวลาเนี่ย กายภาพจะเป็นตัว Anomaly Damage แบบฮิตเดียวที่แรงที่สุด ซึ่งพอเจนเข้ามาเนี่ยมันยิ่งแรงขึ้นไปอีก เพราะว่า Anomaly Assault ของคุณเนี่ยสามารถตี cri ได้นั่นเอง โดยที่หลังจากที่มัน cri ได้เนี่ย damage มันก็จะโดดขึ้นไปอีกเกือบเท่าหนึ่ง และด้วยความที่ตัวเจนเนี่ยมันเป็นตัวที่เล่นง่ายมาก คือคุณกดคลิกตีกับโดดหลบแค่นั้นอะแม่งเก่งเลย แล้วก็เงื่อนไขในการทำ damage เนี่ยมันน้อยมาก อย่างสมมติคุณเล่นฉลาม คุณเล่นจูหยวนเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขตรงฉลามก็เป็น stack ใช่ไหมอย่างจูหยวนก็เป็นกระสุน ของเจนคือไม่มี ถ้าเกิดว่ามอนตัวนั้นติด Anomaly ได้ ซึ่งตอนเนี้ยทุกตัวในเกมมันติดได้ ยกเว้นไอเสา buff ที่มันชอบเสกโล่ให้เพื่อนรอบๆ ส่วนใหญ่มันติด Anomaly ได้หมด ฉะนั้นถ้าตัวไหนติด Anomaly ได้เจนฆ่าได้เลย ถึงแม้จะต้านกายภาพจริงๆ ก็ยังตีได้ อาจจะเบาลงเยอะหน่อย แต่ด้วยก้อน damage ของ Assault ที่ damage แม่งเวอร์มาก เวอร์จนกูเหมือนกูเล่นคนละเกม ในการเล่นเจนเนี่ยคุณจะสังเกตเห็นหลอดที่อยู่ใต้หน้าตัวละคร หลอดนี้คือหลอด Passion ซึ่งการออก action บางอย่างของเจนเนี่ยมันจะช่วยในการเติมหลอด action นั่นเองหนึ่งก็คือเวลาคุณได้ Perfect Dodge คุณกด Perfect Dodge ปุ๊บมันจะเติมหลอด Passion สีฟ้าให้ทีละนิด อีก action หนึ่งก็คือการ parry ถ้าคุณสลับตัวเจนออกมา parry มันก็จะเป็นการเติมหลอด Passion สีฟ้าให้นั่นเอง แล้วก็การโจมตีปกติทั่วไปก็สามารถเติมหลอด Passion สีฟ้าได้เหมือนกัน โดยถ้าเกิดว่าคุณเก็บหลอด Passion สีฟ้าจนเต็มเนี่ยหลอด Passion มันจะกลายเป็นหลอดสีแดง แล้วมันก็จะได้จุดหนึ่งจุดมาตรงท้ายหลอด ซึ่งเมื่อคุณเข้าสู่ Passion หลอดสีแดงแล้วเนี่ย มันจะทำให้ตัวเจนเนี่ยได้รับประสิทธิภาพการ build up Anomaly สาย Physical เนี่ยได้เร็วขึ้น และก็ยังสามารถเปลี่ยนชำนาญ Anomaly ที่มีเนี่ยไปเป็นพลังโจมตีได้ โดยที่ประสิทธิภาพการ build up Anomaly Physical เนี่ยจะเพิ่มขึ้น 25% แล้วก็การ buff ATK เนี่ยจะ buff ให้สูงสุดเนี่ยก็คือ 600 flat ATK โดยจะเพิ่มตามชำนาญ Anomaly ที่เกิน 120 ขึ้นมาในแต่ละแต้ม เพราะงั้นอันนี้สรุปโดยรวมเลยคือ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ ATK flat ให้เจนเนี่ย 600 แต้มเนี่ย คุณจะต้องทำชำนาญ Anomaly รวม โดยประมาณเนี่ยก็คือ 420 ซึ่งในขณะที่อยู่ใน Passion หลอดแดงเนี่ย เมื่อคุณทำการโจมตีใส่ศัตรูเนี่ย มันจะเป็นการกินหลอด Passion ทีละนิด ยิ่งตีหลอดก็ยิ่งลด โดยที่ในขณะที่อยู่ใน Passion สีแดงเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณทำการหลบหรือใช้เจนมา parry เนี่ย มันก็จะสามารถเติมเกจในขณะที่มันเป็นสีแดงได้เหมือนกัน แล้วก็จุดที่อยู่ท้ายหลอดที่มันขึ้นมาหลังจากที่หลอดกลายเป็นสีแดงเนี่ย มันคือจุดที่บอกว่าตอนนี้คุณสามารถใช้การหมุนโจมตีได้ ในขณะที่คุณมีจุดอยู่เนี่ย คุณสามารถกดตีปกติค้างเอาไว้ เจนจะทำการหมุนโจมตี คุณสามารถกดค้างจนสุดเลยก็ได้ หรือคุณจะกดค้างสักแป๊บหนึ่งแล้วปล่อยก็ได้ หลังจากที่กดปุ่มจนสุดหรือปล่อยออกก่อนเนี่ย เจนจะทำการใช้การโจมตีปิดฉากนั่นเอง ซึ่งในระหว่างที่หมุนเนี่ย ถ้าเกิดว่าหลอด passion คุณไม่ได้เต็มอยู่เนี่ย มันก็จะสามารถหมุนไปด้วยแล้วก็เติมหลอด passion สีแดงได้ด้วยนั่นเอง ต่อไปคือการ dash ตัวละครทั่วไปเนี่ยที่ไม่ใช่เจนเนี่ยเขาจะมีการ dash เนี่ยสามารถต่อเนื่องได้ 2 รอบใช่ไหม หลังจากนั้นมันจะต้องรอสักแป๊บหนึ่งแล้วก็สามารถกด dash ได้อีก 2 รอบใช่ไหม แต่ของเจนเนี่ยคุณสามารถกด dash ติดต่อกันได้ 3 รอบ แปลว่าตัวเจนเนี่ยจะมี iframe เยอะกว่าคนอื่น 1 รอบนั่นเอง เพราะว่าคุณสามารถ dash ได้ 3 รอบ และถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในสถานะที่เป็นหลอด passion สีแดงเนี่ย การ dash ของคุณเนี่ยจะสามารถทะลุผ่านตัวมอนได้ด้วย แล้วก็พิเศษอย่างหนึ่งของการ dash ของตัวนี้ การพุ่งโจมตี การพุ่งโจมตีคือการที่คุณกด dash แล้วก็กดตีทันที ไม่ใช่ perfect dodge นะ ตัวละครส่วนใหญ่ก็คือ dash เข้าไปแล้วกดตีเนี่ยมีท่าเดียว แต่ของเจนคือถ้าคุณ dash เข้าไป 1 รอบเนี่ยมันจะออกท่าหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าคุณ dash เข้าไป 2 รอบแล้วค่อยกดตีเนี่ยมันจะออกเป็นอีกท่าหนึ่งนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณกดต่อเนื่องไปเนี่ยสุดท้ายมันก็จะไปบรรจบที่ท่าเดียวกันแหละครับฉะนั้นการเล่นตัวละครนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่เล่นเกม Hack and Slash บ่อยๆ ไม่ได้เป็นคนที่เล่นเกมแนว Souls บ่อยๆ ที่เขาจะต้องกดหลบให้ตรงจังหวะแบบนั้นอ่ะคุณสามารถ Panic Dash ไปได้เลยครับคุณแบบว่าลกเลยก็ได้ คุณจะเล่นแบบลกๆเลยก็ได้ตัวเนี้ยโอกาสที่แบบว่าคุณ dash มั่วๆแล้วคุณจะหลบมอนได้เนี่ยมันมีสูงมากๆ เพราะช่วงระยะเวลา iframe ของการ dash มันยาวกว่าตัวอื่น ถัดมาคือสกิลพิเศษ สกิลพิเศษเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณกดตอนที่หลอด passion มันเป็นสีแดงเนี่ย มันจะเป็นการกินหลอด passion ไปด้วย แต่ว่าในขณะเดียวกันสกิลพิเศษที่กดไปเนี่ย มันก็จะได้ buff ของตอนมีหลอด passion ไปด้วยนั่นก็คือติด Anomaly เร็วขึ้นนั่นเอง ดังนั้นถ้ากดตอนมีหลอดสีแดงเนี่ยสกิลพิเศษก็จะติดได้เร็วมากๆ แต่ถ้าเกิดว่ากดตอนเป็นหลอดสีฟ้าเนี่ยสกิลพิเศษก็สามารถใช้ในการเติมเกจ passion ได้เร็วเหมือนกัน ถัดมาคือสกิล chain แล้วก็ ultimate เมื่อคุณ chain ออกมาเนี่ยมันจะเป็นการรีหลอด passion ให้มันเป็นสีแดง แล้วก็ได้จุดทันที 1 จุด ซึ่งพอใช้ chain ออกมาปุ๊บเนี่ยคุณสามารถกดตีค้างเพื่อหมุนได้เลย หรือจะใช้การโจมตีปกติเพื่อใช้หลอด Passion ไปก็ได้ อีกอย่างหนึ่งคือ Ultimate นอกจาก chain แล้วเนี่ย Ultimate ก็ยังสามารถรีหลอด Passion แล้วก็จุดได้อีก 1 จุดนั่นเอง โดยที่จุดเนี่ยมันเก็บ stack กันไม่ได้นะ ถ้าเกิดว่าคุณมีอยู่แล้ว 1 จุด คุณก็ควรจะใช้ก่อน ถ้าคุณไม่ใช้การกดรีซ้ำเนี่ยมันก็จะมี 1 จุดเท่าเดิมเด้อทีนี้ passive หลักของตัวเจนเนี่ยมันคือ Assault หรือจู่โจม cri นั่นเอง โดยที่การโจมตีของเจนเนี่ยเมื่อเจนโจมตีใส่ศัตรูไปเนี่ยจะทำให้ศัตรูเนี่ยตกอยู่ในสถานะ Null เป็นเวลา 10 วินาที ซึ่งภายใน 10 วินาทีเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวละครอะไรก็ตามที่อยู่ในทีมเนี่ยทำให้เกิดเอฟเฟกต์จู่โจม มันจะทำให้เอฟเฟกต์ Assault หรือจู่โจมในครั้งนั้นน่ะสามารถติด cri ได้นั่นเอง โดยที่โอกาส cri พื้นฐานเนี่ยถ้าคุณอัพเต็มเนี่ยมันจะอยู่ที่ 40% cri rate มันจะอยู่ที่ 40%แล้วก็ cri damage เนี่ยจะอยู่ที่ 50%แต่ว่า 40%เนี่ยมันอาจจะไม่พอ ฉะนั้นชำนาญ Anomaly แต่ละแต้มของเจนเนี่ยจะทำให้เอฟเฟกต์นี้เนี่ยมี cri rate เพิ่มขึ้นอีกแต้มละ 0.16%ฉะนั้นคุณทำชำนาญ Anomaly ให้เจนประมาณ 360-370 เนี่ยมันแทบจะติด 100%แล้วครับ เพราะยังไงคุณจะต้องทำให้มันถึงประมาณ 420 โดยรวมอยู่แล้ว เพื่อเอาพลังโจมตีใน buff ของ Passion ถ้าคุณทำ Full Anomaly ยังไงจู่โจมหรือ Assault ของทีมเจนเนี่ยก็มี cri rate ที่ 100%แน่นอนก็คือ cri ตลอดไป ความสามารถของการจัดทีมเนี่ยเมื่อตัวในทีมเป็นตัวสายธาตุผิดปกติ หรือเป็นตัวที่อยู่ในฝ่ายเดียวกัน เจนเนี่ยจะมีประสิทธิภาพการ build up anomaly เพิ่มขึ้นอีก 20%แล้วก็เมื่อศัตรูอยู่ในสถานะ Attribute Anomaly อยู่แล้ว หรือสมมุติพอติด Assault แล้วตัวมันติดเป็นออร่าเหลืองๆอ่ะ เจนจะเพิ่มประสิทธิภาพการ build up ขึ้นอีก 15%โดยรวมก็คือ 35% build up ครับถ้าจัดตรงทีมก็จะติดได้เร็วขึ้นมากๆ ทีนี้ Cinema เนี่ย C1 เนี่ยคือมันจะทำให้การหมุนโจมตีเนี่ยสามารถใช้เพิ่มได้อีก 1 รอบนั่นเอง แล้วก็ในสถานะ Passion เนี่ยเจนจะได้ประสิทธิภาพการ build up เพิ่มอีก 15%แล้วก็ชำนาญ Anomaly แต่ละหน่วยของเจนเนี่ยจะเพิ่มความเสียหายอีกหน่วยละ 0.1%สูงสุดคือ 30%อันนี้ก็คือได้ทั้ง build up เร็วแล้วก็เพิ่ม damage ขึ้นไปด้วย แล้วก็ได้การหมุนเพิ่มมาด้วย แต่ว่าถ้าเชียร์ระหว่าง C1 กับประจำตัว ตอนนี้ผมคิดว่าประจำตัวน่าจะดูดีกว่า เพราะว่าประจำตัว base ATK มันสูงมาก แล้วก็มันได้ damage กายภาพอีกประมาณ 36%ซึ่งเยอะกว่า C1 นะ ฉะนั้นอาวุธเนี่ยเปิดมาน่าจะแรงกว่า แล้วก็ประสิทธิภาพการ build up ของอาวุธเนี่ยมันได้เต็มๆเลย 40%ก็จะได้เยอะกว่าเหมือนกัน แต่ว่าที่ดีกว่าของ C1 อย่างหนึ่งมันคือ คุณจะได้ขีดจำกัดของจุดเพิ่ม แล้วก็คุณสามารถหมุนได้ต่อเนื่อง 2 รอบ ซึ่งถามว่ามันโอเคไหมจริง ๆ ผมเฉยๆ เพราะว่าผมมองว่าตีเอาก็ได้ ไม่ได้ต้องเน้นหมุนอย่างเดียว เพราะหมุนเนี่ยคุณก็เสี่ยงโดน damage ด้วย คุณ dash counter dash counter เอาก็ได้ แต่ C2 เนี่ยจะบอกว่ามันขี้โกงมาก เมื่อศัตรูเนี่ยอยู่ในสถานะ Null หรือตัวละครใดๆก็ตามทำให้เกิดเอฟเฟกต์ Anomaly จู่โจมกับศัตรูที่อยู่ในสถานะนี้เนี่ย มันจะ ignore def 15%ครับ แล้วก็เมื่อสร้างความเสียหาย Assault เนี่ย แล้วความเสียหาย Assault อันนั้นเกิดเป็น Critical เนี่ย ซึ่งมันเกิดแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่า cri rate เรา100% cri damage ของจู่โจมในครั้งนั้นเนี่ยมันจะเพิ่มอีก 50%ปกติ cri damage มัน 50 ถ้ามี C2 cri damage มันจะเป็น101ครับ แล้ว cri เนี่ยมันเป็นตัวคูณนะเว้ย มันก็เพิ่มเข้าไปอีก สมมุติว่าปกติมันคูณ 1.5 เท่าใช่ไหม ถ้าเพิ่มอีก 50%มันก็จะกลายเป็นคูณ 2 ไปเลย ฉะนั้นมันแรงขึ้นเยอะนะครับ C4 เนี่ยคือเมื่อตัวละครในทีมทำให้เกิดเอฟเฟกต์จู่โจม หรือเอฟเฟกต์ debuff โกลาหลเนี่ยมันจะทำให้ทั้งทีมเนี่ยสร้างความเสียหาย Anomaly เพิ่มขึ้นอีก 18%อันนี้เป็น C ขั้นผมมองว่าเป็น C ขั้นไม่ได้โหดเท่า C2 แต่ว่ามาถึงตรงนี้คุณต้องไป 6 แล้วล่ะ 6 มันคือในสถานะ Passion เนี่ยเจนจะได้ cri rate กับ cri damage เนี่ยไม่ใช่ของปฏิกิริยานะ แต่เป็นของตัวเจนเองเนี่ย cri rate 20 กับ cri damage 40 เพิ่มให้ damage ส่วนตัวของเจน ที่ไม่ใช่ damage ที่เกิดจากการจู่โจมนะ และก็เมื่อตัวละครใดก็ตามทำให้เกิดเอฟเฟกต์จู่โจมเนี่ยมันจะทำให้เจนเนี่ยเข้าสู่สถานะ Passion ทันที แปลว่าติด Assault ปุ๊บเจน Passion รัวๆ ฉะนั้นถ้าเจนติด Assault ให้ศัตรูรัวๆเนี่ยเจนก็จะ Passion แบบอนันต์นั่นเอง และที่สำคัญคือมันเติมแต้มให้เติมจุดให้ ฉะนั้นตีไปเรื่อยๆ ได้เลยแบบไม่มี Passion หมด แล้วก็ถ้าเกิดว่าจู่โจมเกิดเป็น critical เมื่อไหร่เนี่ยซึ่งติดแน่นอนอยู่แล้ว มันจะมีการสร้างความเสียหายกายภาพ 1,600%ของความชำนาญ Anomaly ของเจน เพิ่มขึ้นใส่เป้านั้นอีกหนึ่งรอบ ก็คือได้ damage เบิ้ล2ฮิตนั่นเอง ทีนี้การใส่เซต Disc เนี่ย 4 ชิ้น ผมแนะนำใส่เป็น 4 กายภาพนะครับ เซตนี้เนี่ย 2 ชิ้นมันจะได้ความเสียหายกายภาพ 10%แล้วก็ 4 ชิ้นคือเมื่อตัวละครในทีมทำให้เกิด Assault เนี่ย มันจะทำให้คนใส่เซตนี้เนี่ยทำ damage ต่อเป้าหมายที่ติด Assault แรงขึ้นอีก 35%ส่วนอีก 2 ชิ้นที่เหลือเนี่ยก็ใส่เป็น Anomaly ไปเนาะ ตัวละครนี้ไม่ต้องใช้ stat อื่นเลย เวลาคุณทำ sub stat เนี่ย เอาแค่ความชำนาญ Anomaly กับ ATK เปอร์เซ็นต์ก็พอ Main stat ของตัวนี้เนี่ยชิ้นที่ 4 คุณใส่เป็นชำนาญ Anomaly ครับ ชิ้น 5 คุณใส่เป็นโบนัสกายภาพ แล้วก็ชิ้น 6 คุณใส่เป็นควบคุม Anomaly เนาะ ส่วน sub stat ของตัวละครนี้เนี่ยก็คือเน้นไปที่ชำนาญ Anomaly ก่อน เพราะว่ามีผลในการเพิ่ม damage Assault ได้เยอะที่สุด รองลงมาจะเป็น ATK เปอร์เซ็นต์จริงๆ หลักๆ ก็คือมีชำนาญกับ ATK เปอร์เซ็นต์แค่นี้แหละ ที่เหลืออีก2 sub stat คุณจะเอาเป็น ATK flat ก็ได้ คุณจะเอาเป็น Pen flat ก็ได้ครับ ถ้าคุณหาได้นะ เพราะตอนผมตีเนี่ย แม่งลงแต่ cri rate cri damage อย่างชิ้นนี้ก็ลง cri rate ตัวในชิ้นนี้นี่หนักเลย cri rate บวก 3 ให้ตายเหอะใช้ก็ไม่ได้ใช้ แต่ลงมาก็ไม่ได้ถือว่าเสียของขนาดนั้น เพราะว่าเจนเนี่ย ATK ตั้งต้นเนี่ยเยอะมาก skill ก็รัวด้วย ฉะนั้นถ้ามันเผลอๆติด cri ขึ้นมาบ้างสักครั้งหนึ่งเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ไม่ได้ดูแย่นะ แต่โดยหลักๆ แล้วที่เราไม่อยากได้เนี่ย เพราะเราอยากเน้น damage เป็น Anomaly มากกว่า ทีนี้ Engine เนี่ย Engine ประจำตัวเนี่ยจะเป็น Engine ที่แรงที่สุด แต่ว่าถามว่าจำเป็นไหม ผมมองว่าคุณใช้ของฟรี หรือใช้เป็น Battle Pass ก็ได้ เพราะว่ามันแรงเหมือนกัน แต่ว่าข้อดีของการใส่ประจำตัวเนี่ยมีอย่างหนึ่งก็คือมัน build up เร็วมาก ซึ่งถ้าเทียบกันกับอาวุธอื่นที่ไม่มีเอฟเฟกต์นี้เนี่ย มันติดเร็วมากนะเว้ย สมมติว่าเอา BP ไปติดกับเอา ประจำตัวไปติดเนี่ยประจำตัวมันแทบจะติด Anomaly ได้แบบครบอีกวงหนึ่งอ่ะนี่คือติดไป1ครั้งแล้วนะแล้วก็เกือบติดอีก1ครั้งด้วยคือมันบิวอัพเร็วมากนะครับฉะนั้นจริงๆแล้วถึงแม้ damage มันจะใกล้เคียงกันมากๆแต่ว่าตัวของประจำตัวเนี่ยมันติดได้ถี่กว่าแน่นอนถ้าเกิดว่าเทียบกันแต่อันนี้ก็ไม่ได้วัดนะว่ามันจะติด ICD หรือเปล่าเพราะว่า Anomaly มันก็มี ICD ประมาณ 2.5 วิ 3 วินั่นแหละนะประจำตัวก็มันมีข้อดีในการติดเร็วขึ้นมากๆนั่นแหละแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณสามารถใช้ไอ้จุ๊บมั่วนี่ได้นะอันนี้เป็นEngine BP นะครับซึ่งน่าจะเป็นอันที่ดีรองลงมาจากประจำตัวอันนี้ถ้าเทียบ damage กันจริงๆเนี่ยเอาแฟร์ๆก็คือคุณลองขัดเป็น5ดาวแล้วกันถ้าคุณขัดเป็น5ดาวเนี่ยผมคิดว่า damage มันน่าจะไม่ห่างจากประจำตัวมากเท่าไหร่เนาะแค่ข้อเสียมันคือจะติด Anomaly ไม่เร็วเท่าประจำตัวแค่นั้นเอง แล้วก็ที่คุณสามารถหาได้มาใช้ได้แน่นอนก็คือไอ้ที่มันเป็นแพ็กแมนสีเขียวเนี่ย Rainforest คุณหามาใช้ได้เลย มันจะได้เป็นชำนาญ Anomaly แล้วก็ทุกๆการใช้ค่าพลังงาน 10 แต้มเนี่ยมันจะทำให้ ATK ของคนใส่เนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีก ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เติม Battle Pass ไม่ได้เปิดประจำตัว คุณใช้อันนี้แหละครับ แรงเหมือนกัน เพราะว่าโดยหลักๆแล้วเนี่ย เอาจริงๆสกิลเจนมันแรงชิบหายวายป่วงตั้งนานแล้ว เราแค่ใส่ Engine ไปเอา base ATK กับชำนาญ Anomaly เฉยๆ คือจะใช้ตามมีตามเกิดใช้อันไหนก็ได้อะเพราะสุดท้ายแล้วคุณตีมอนมอนก็ตัวระเบิดอยู่ดี ถ้าเกิดว่าโดน Assault เต็มๆ การจัดทีมของเจนเนี่ยตัวหนึ่งที่น่าจะต้องใส่เข้าไปเนี่ยเพราะว่า buff มันค่อนข้างดีก็คือเซตแล้วมันใช้งานง่ายด้วย ถ้าเกิดว่าอยากจะเอา buff ชำนาญ Anomaly เซตเนี่ยเป็นตัวสายป้องกันแต่ว่าเขาจะมี passive ในการ buff Anomaly ให้กับเพื่อนที่ได้โล่ของเขาไป โดยที่โล่ของเซตเนี่ยเอาวิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะ คือคุณเอาเซตออกมา parry แล้วก็กดตีสวน จากนั้นเนี่ย assist มันจะขึ้นครับ ถ้าเกิดว่า assist ขึ้นปุ๊บ ให้คุณกด assist ไปที่เจน แล้วเจนจะได้โล่ครับ ซึ่งคนที่มีโล่ตรงนี้อยู่เนี่ยจะได้ชำนาญ Anomaly เพิ่มขึ้น สูงสุดคือ 100 หน่วยนั่นเอง ซึ่งเยอะนะครับ 100 หน่วยนี่ไม่น้อยเด้อ มันเหมือนได้ disc ชิ้น 4 ฟรีอันนึงเลยอะแล้วก็ความสามารถเพิ่มเติมแบบทีม เช่น มีธาตุเดียวกันเนี่ยหรือมีฝ่ายเดียวกันของเซตเนี่ย เวลาใช้สกิลต่อเนื่องโดนศัตรูเนี่ย มันจะทำให้การต้านทานการบิวอัพของศัตรูเนี่ยลดลง 20%ศัตรูในเกมนี้แต่ละตัวเนี่ยมันจะมีการต้านทานการติด Anomaly อยู่ ซึ่งถ้าเกิดว่าใช้สกิลนี้ของเซตเนี่ยมันก็จะลดลง 20%เนาะ แต่ว่าข้อเสียของสกิลต่อเนื่องของเซตเลยคือช้าครับ อาจจะไม่ได้หมุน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 จนน่ารำคาญเท่าโซกากุ แต่ว่าผมก็ยังมองว่ามันช้ากว่าตัวทั่วๆไปอยู่ดีอะเพราะมันต้องมานั่งเหวี่ยง Charge Blade มอนฮันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา ทีมแรกเนี่ยก็คือทีมแบบไม่สนอะไรเลย ไม่ stun ไม่อะไรเลย เอาแค่ buff แล้วเน้นหลบและสวนอย่างเดียว ซึ่งเจนสามารถเล่นได้ครับ แม้มอนจะไม่ล้มไม่ stun damage output ของเจนที่ออกไปก็ยังทำให้มอนหน้าระเบิดได้อยู่ดี คือมันเวอร์มากจริงๆ แล้วมันไม่ต้องมาเสียเวลาในการ stun มอน ซึ่งช่วง stun มอนเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราเสีย damage เยอะที่สุด แต่ว่าพอเราเล่นเป็น2 sup แบบเนี้ยแล้วเจนเขามี iframe เยอะแปลว่าสามารถหลบได้ถี่กว่าคนอื่น แล้วยิ่งหลบก็ยิ่งได้ passion เติมเรื่อยๆทำให้ตัวเจนเนี่ยสามารถเล่นได้ยาวมากๆ แล้วก็ทำ damage ได้ต่อเนื่องมาก เป็นทีมทีมหนึ่งที่ผมจะเล่นหลังจากนี้ เพราะว่าชิงอี้มันมีตัวเดียวแล้วมันไม่ค่อยว่าง จะใช้แอนบี้ก็ไม่ได้แรงเท่าชิงอี้อีก ดังนั้นต่อไปเนี่ยเจนผมก็คงเล่นเป็นทีมนี้เนี่ยแหละ เพราะว่ามันสนุกด้วย แล้วผมก็เป็นคนชอบหลบชอบอะไรอยู่แล้วด้วย บางทีก็ขี้เกียจ stun แค่หลบหลบไปให้มันจบๆแค่นั้นก็พอ แล้วประเด็นคือมันจบเร็วด้วยครับ เวลาเอาไปทำเวลา เพราะว่า gameplay มันไม่เสียเวลา เวลา buff ก็ไม่เสียเวลา ทีนี้ถัดมาเนี่ยก็คือทีมที่ตู้กาชามันตั้งมาให้เลยก็คือเซตกับแอนบี้เป็นทีมแบบถูกๆเลยใช้แค่ตัว 4 ดาวล้วนๆ แล้วก็ไม่ต้องปลดกลุ่มดาวให้มันมากความด้วย ใช้แอนบี้ในการ stun เนาะแล้วก็ใช้เซต buff เจนเหมือนเดิม ซึ่งแน่นอนว่ามอนสามารถ stun ได้เนี่ยมันก็จะโดน damage แบบคูณเข้าไปอีกนะ ซึ่ง Anomaly เนี่ยก็นับตัวคูณ stun ด้วยเหมือนกัน ฉะนั้นยิ่ง stun Anomaly คุณก็จะยิ่งแรงนั่นเอง แล้วก็ทีมถัดมาเป็นทีมแบบมีสาย stun ที่ดีที่สุดก็คือใช้ฉิงอี้ และทีมนี้ก็จะเป็นทีมที่คุณสามารถเห็นเลข damage ก้อนใหญ่ที่แรงที่สุดของทีมนี้ได้ เพราะว่าเวลามอนล้มเนี่ยตัวคูณ stun ทีมที่มีฉิงอี้เนี่ยแน่นอนว่ามันเพิ่มขึ้นเยอะมากๆ และอันนี้ก็เอาเซตมา buff ชำนาญให้ด้วย ถ้าเกิดว่า full buff ติด buff ประจำตัวด้วยติด buff ของเซตด้วย แล้วก็ฉิงอี้ได้ 20 stack เพิ่มตัวคูณเต็มๆด้วยเนี่ย damage Assault ระเบิดทีหนึ่งมอนก็คือหน้าแหกเลย ถัดมานะครับก็คือการเล่นแบบสายธาตุผิดปกติหรือมีการทำ disorder เสริมเข้าไปด้วยก็ได้ แต่ว่าการเล่น disorder เนี่ยต้องเตือนไว้ก่อนว่าคุณไม่ควรจะเอา assault ของเจนติดก่อน แล้วเอาธาตุอื่นมาทบนะ จริงๆ แล้วคุณควรจะเอาไฟฟ้าหรือธาตุอะไรที่มันมีตัวคูณรวมเนี่ยเยอะๆไว้ก่อน แล้วค่อยเอา Assault ไปปิด เพราะว่า Anomaly Assault เนี่ย มันมีตัวคูณที่ตอนมันขึ้นว่า Assault แรงก็จริง แต่ว่าไอตัวคูณ Assault Disorder เนี่ยมันไม่แรงมากครับ ตัวคูณ Disorder ที่แรงที่สุดก็คือ Shock Disorder ฉะนั้นถ้าเกิดว่าอย่างเช่นคุณเล่นกับ Grace เนี่ยจริงๆ Grace ควรจะติดช็อคให้ได้ก่อน แล้วค่อยเอาเจนมาทำเป็น Assault Disorder ของ Grace เนี่ยมันก็จะแรงกว่านั่นเอง แต่ว่าด้วยความที่ว่าอันเนี้ยผมไม่ได้อัพเลเวล Grace เลย ไม่ได้ใส่ของด้วย มันก็เลยจะดูเบา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัว buff อย่างเซตเนี่ยก็เป็นไฟฟ้าด้วย ถ้าไปติดไฟฟ้าใส่มอนเนี่ยมันก็จะแชร์ stat กันกับ Grace อีกที ฉะนั้น Anomaly ที่เกิดขึ้นจาก Grace เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้แรงสุด มันอาจจะมีการหาร stat กันด้วย แต่อันนี้ผมก็ลองเยอะไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าผมไม่ได้อัพตัว Anomaly ตัวอื่นเลย ผมก็เลยไม่รู้จะใช้ตัวอะไรให้ดูเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Anomaly อย่างไปเปอร์ที่เป็นกายภาพเหมือนกับเจนเนี่ยควรจะเอามาใส่ด้วยกันไหม ผมแนะนำว่าไม่ดีกว่า เพราะว่า Anomaly เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้าใจเนี่ยคุณไปดูคลิปนี้ก็ได้ Anomaly เนี่ยมันจะมีการหาร stat กัน อย่างเช่นเจนเนี่ยติด Anomaly กายภาพไปครึ่งหลอด แล้วเอาไปเปอร์มาติดอีกครึ่งหลอดเนี่ย stat ของ Anomaly ที่ระเบิดเป็น Assault ในครั้งนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้เอาแค่ stat ของเจน แต่มันจะเอา stat ของไปเปอร์ด้วย ฉะนั้นพอคุณมีกายภาพ 2 ตัวมาช่วยกันติด มันจะหาร stat กันครับ มันจะทำให้ Assault ในครั้งนั้นน่ะไม่ได้มาแค่จาก stat เจนอย่างเดียว ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณทำ stat มา 2 ตัวไม่เท่ากันตัวหนึ่งดีตัวหนึ่งกากอย่างเงี้ย มันจะทำให้มันฉุด damage กันครับ แล้วก็ Assault ที่เกิดขึ้นมันก็จะเบานั่นเอง ฉะนั้นถ้าเกิดว่าให้แนะนำให้เจนเป็นตัวกายภาพตัวเดียวไปเลยจะดีกว่า ฉะนั้นทีมที่ผมแนะนำจริงๆ ถ้าอยากให้แบบเห็นเลข Assault รัวๆจริงๆอ่ะ คุณก็เล่นเป็นทีม Full Support ก็ได้ หรือไม่ก็เล่นเป็นทีม stun ทั่วไปก็ได้ แค่นั้นก็แรงมากๆแล้ว อีกอย่างหนึ่งคืออย่างที่ผมบอกผมก็ยังไม่ชอบ Anomaly อยู่ดี ที่เล่นเจนนี่คือมันลิงครับ คุณแค่หลบและตีอ่ะแล้วขึ้น damage ปิ้งมันก็เล่นได้แล้ว ถ้าต้องมานั่งผสม Disorder ผมไม่เล่นอ่ะขี้เกียจผสมธาตุเอาไว้แค่เกนชินก็พอขอร้องละ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือการใส่แบงบู การใส่แบงบูเข้าไปเนี่ยผมแนะนำเป็นแบงบูที่ทำ damage อย่างเดียวจะดีกว่า จะเป็น damage กายภาพอย่างเดียวก็ได้ หรือถ้าอยากจะเป็น Anomaly ก็เป็น Anomaly ธาตุอื่นก็ได้ ไม่ต้องใส่เป็นตัวที่สามารถติด Anomaly กายภาพนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณใส่แบงบูที่สามารถติด Anomaly กายภาพไปเนี่ย มันอาจจะไปแชร์ stat กับเจนอีกทีหนึ่งทำให้ Assault ที่ออกมาอาจจะแรงไม่สุดก็ได้นะ ฉะนั้นถ้าจะใส่แบงบูเอาแบบที่ทำ damage ธาตุอื่น หรือไม่ก็เป็นกายภาพแต่ไม่ติด Anomaly ก็ได้ อย่างเช่นใส่เป็นตำรวจเนี่ยก็คือเป็น damage กายภาพนะ แต่ว่าแบงบูตัวนี้ไม่มีติดเกรด Anomaly ฉะนั้นมันก็จะไม่แย่งเจนทำ Assault นั่นเอง มันก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับตัวละครนี้ผมมองว่าเป็นตัวละคร damage ที่ดีที่สุดนะตอนนี้ละทั้งเร็ว แรงเล่นง่าย แล้วก็เงื่อนไขน้อยมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งโดนปิดเกรด Anomaly แบบว่าติด Anomaly ไม่ได้ขึ้นมาก็นั่นแหละครับ damage หายเยอะเลย เหมือน Firefly ที่โดนปิดจุดอ่อนอ่ะ อันนี้ก็คือเวอร์เลย